มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปิดตำนานหมาติดตึกร้างกว่า 10 ปี ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน ถูกขังรอวันลาโลก 20 มกราคม 2567 เพจ Facebook รายหนึ่งได้แชร์เรื่องราวสุดสะเทือนใจนะคะ เมื่อสุนัขตัวหนึ่งถูกขังอยู่ในตึกร้างมานานกว่า 10 ปี ได้ความช่วยเหลือจากอาคารข้างเคียงทำให้ยังอยู่มาได้ โพสต์ดังกล่าวเล่าเรื่องราวและวิธีการช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน โพสต์ระบุว่าขอให้หนูใช้เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ ให้มีความสุขที่สุดนะลูก นวมินทร์ปิดตำนานหมาติดตึกร้าง 10 ปี ไม่เคยเห็นเดือนเห็นตะวัน ถูกขังไว้ นวมินทร์ 24 โดยทางเพจนะคะได้รับการร้องขอความช่วยเหลือเรื่องหมาถูกขังในตึกร้าง โดยเจ้าของไม่เคยกลับมาให้อาหารเลยนานนับ 10 ปี ยังชีพด้วยอาหารที่น้องๆศูนย์ฮอนด้าพยายามสอดเข้าไป ใต้ประตูเหล็กล็อกแน่น จึงได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิภาพสัตว์ปศุสัตว์สำนักงานเขตบึงกลุ่ม สำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานคร และได้ประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บึงกลุ่ม เข้ามาร่วมเป็นพยานในการช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ โดยใช้อำนาจตามมาตรา 25 พระราชบัญญัติการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ บุกเข้าพื้นที่ไปช่วยชีวิตออกมา เมื่อช่วยออกมาได้พบว่าสุนัขเป็นสุนัขสูงอายุ สุขภาพปานกลาง และมีประชาชนติดต่อขอรับอุปการะแล้ว อยู่ย่านตลิ่งชัน จึงได้นำส่งไปยังบ้านที่ขอรับอุปการะ พร้อมด้วยตรวจสอบความพร้อมทั้งหมด โดยตั้งชื่อน้องหมาตัวนี้ว่านวมินทร์เป็นสุนัขเพศเมียอายุราว 10 ปีค่ะ เมื่อไปถึงบ้านใหม่พบว่าบ้านมีความพร้อมดีเยี่ยมมีรั้วรอบขอบชิด มีบริเวณและมีเพื่อนหมาอยู่ด้วย1ตัวเป็นลูกหมา และหลังจากนี้เมื่อน้องปรับตัวได้แล้วก็จะนำไปตรวจเลือดอย่างละเอียดหากพบว่ามีอาการป่วย ก็จะช่วยในส่วนของการรักษาต่อไป หากพบเห็นการทารุณกรรมสัตว์โดยที่เจ้าของสถานที่ไม่ยินยอมให้เข้าไป หรือติดต่อเจ้าหน้าที่สถานที่ไม่ได้ สิ่งที่สามารถทำได้คือประสานมูลนิธิหรือว่าองค์กรที่มีความรู้ด้านกฎหมาย แจ้งกองสวัสดิภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์ประสานสำนักงานเขตหรือว่าเทศบาล ในพื้นที่เพื่อมาร่วมเป็นพยานได้ หลังการเข้าช่วยเหลือเสร็จแล้วให้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจในพื้นที่เพื่อไว้เป็นหลักฐานปกป้องกรณีที่คู่กรณีไม่ประสงค์ดี ต้องการดำเนินคดี การเข้าช่วยจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติซึ่งหมายถึงเจ้าพนักงานปศุสัตว์ โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 25 พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ เพื่อเข้าช่วยชีวิตสัตว์ในกรณีวิกฤตได้ ปิดตำนานหมาติดตึกร้างกว่า 10 ปี ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน ขอให้น้องโชคดีกับบ้านใหม่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ